ท่าออกกำลังกายสำหรับหญิงตั้งครรภ์ ท่าที่หนึ่ง อบอุ่นร่างกาย หมุนหัวไหล่ โดยวางมือไว้ที่หัวไหล่ หมุนข้อศอกไปด้านหน้าสิบครั้ง และหมุนไปด้านหลังสิบครั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ท่าที่สอง ยืดด้านข้างลำตัว นั่งขัดสมาธิ ยกมือซ้ายเหนือศีรษะ โน้มไปด้านขวาให้มากเท่าที่จะทำได้ นับหนึ่งถึงห้า แล้วเปลี่ยนข้าง ทำสลับไปมา สิบครั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ท่าที่สาม บริหารเท้า โดยนั่งกับพื้น เหยียดขาไปด้านหน้า โดยขาข้างหนึ่งแนบกับพื้น ให้ปลายเท้าเกร็งงุ้มไปด้านหน้า และขาอีกข้างหนึ่ง งอเข่าพอประมาณ แล้วกระดกปลายเท้าแอ่นขึ้น ทำช้าๆ หนึ่งถึงห้า วินาที แล้วสลับข้าง ทำสิบครั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ท่าที่สี่ บิดลำตัว โดยนั่งขัดสมาธิ จากนั้นมือแนบไปกับพื้น บิดลำตัวไปทางด้านข้าง เท่าที่จะทำได้ จนมือไปวางข้างลำตัว นับหนึ่งถึงห้าช้าๆ แล้วสลับข้าง ทำสิบครั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบ
ท่าที่ห้า เหยียดสะโพกและต้นขา โดยนั่งพับเพียบหลวมๆ วางมือไปด้านหลัง พยุงตัวยกก้นขึ้น นับ หนึ่งถึงห้า ช้าๆ แล้วยกตัวลง ทำสิบครั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบ
ท่าที่หก ท่าผีเสื้อ นั่งขัดสมาธิ ประกบฝ่าเท้าทั้งสองข้างเข้าหากัน โดยให้หลังตรง ให้มือทั้งสองข้าง โอบฝ่าเท้าไว้ ออกแรงดึงฝ่าเท้าเข้าหาตัว นับหนึ่งถึงสิบ แล้วผ่อนคลายลง ทำสลับไปสิบครั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ
ท่าที่เจ็ด เพิ่มความแข็งแรงของกระดูกเชิงกราน นอนหงาย ชันเข่าทั้งสองข้างขึ้น ยกก้นขึ้น เกร็งหน้าท้อง ค้างไว้ นับ หนึ่งถึงห้า แล้วนอนลงท่าเดิม ทำสิบครั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบ
ท่าที่แปด ท่าสควอต ยืนหลังเก้าอี้ ก่อพนักเก้าอี้ไว้ กางเข่าระดับเดียวกับไหล่ ย่อเข่าลง ค้างไว้ห้าวินาที แล้วกลับมายืนท่าเดิม ทำสิบครั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ท่าที่เก้า ท่าคลาน คุกเข่าลง วางมือบนพื้น ให้ตำแหน่งเท่ากับไหล่ หลังขนานกับพื้น หายใจเข้างอตัวให้สุดๆ เหมือนแมวโก่งตัว ก้มหัวมองไปที่สะดือ นับหนึ่งถึงห้า แล้วหายใจออก แอ่นหลัง ยกก้นขึ้นเล็กน้อย พร้อมกับเงยหน้ามองเพดาน นับหนึ่งถึงห้า ทำซ้ำสิบครั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สาม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบ